กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงทวดป้านะอาทั้งหลายด้วยนะครับอยู่กับผมหมีสุวัฒน์นะในวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Dress to Impress Group นะครับเป็น map ที่ผมจะบอกว่าผมไม่คิดจะเล่นมันอยู่แล้วนะเพราะว่ามันช่าง หวานไปเลย ประมาณนั้นนะทุกคนคือที่ผมเล่น map เนี้ยเพราะว่าแฟนผมข้างๆที่จะสนใจ map นี้นะแล้วเขาก็ให้ผมไปหา map มาให้หน่อยแบบว่าเขามาพูดกับผมอยู่ว่าหา map นี้ให้หน่อยสิอยากเล่น map ไอ้ที่แต่งหน้าอะไรพวกนี้ทุกคนแล้วผมก็ไปเจอ map นี้มานะครับผมคือผมก็เห็นว่าคนเล่นเยอะดีก็สักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> มีสุวัสดิ์เป็นคนหวานแหววสักนิดนึงว่ะคือแฟนผมเล่นไปแล้วนะครับผมดูตังข้างล่างเลยนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้ตังอะไรของแฟนผมเลยนะครับผมคือขนาดแฟนผมยังติดที่1 ใน 3เลยนะทุกคนในการแบบประกวด
แฟชั่นนะครับผม
และดูซิว่าแบบผู้ชายคนนี้ที่แบบเล่นเกมเนี่ยยูทูบเบอร์คนนี้เขาจะสามารถเอาชนะแฟนเขาได้ไหมอ่ะ <laughs> หน้าเหลี่ยมเป็นอะไรเลย <laughs> เล่นอะไรอยู่เนี่ยภารกิจในวันนี้คือผมจะพยายามติด1 ใน 3ให้ได้นะทุกคนก็ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหมีสวัสดิ์กันหน่อยนะครับผม
A few moments later.
ธีม Pop and Rock vs Rockstar คืออะไรวะ search เลยอ๋อแต่งเป็นธีมแบบ Rockstar อ๋อเหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์ใช่ไหมลิซ่าไม่เคยดูลิซ่าเดี๋ยวโอ๊ยขอโทษนะไอห้องตัวนี้มันจะเป็นห้องที่เข้าไม่ได้ทุกคนมันต้องเติมซึ่งผมไม่มีตังค์นะผมไม่มี Robux เลยแต่จนนะขอโทษขอสีแบบดำๆทมินใช่ไหมลวดลายนี่ rockstar สีอย่างนี้เลยทุกคนหูฟังนี่ rockstar นี่ต้องมี belt นี่เข็มขัดเอาสีอะไรดีเขาเรียกเงินเงินใช่ไหมนี่เงิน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  rockstar มันต้องนี่ประมาณนี้นี่มันต้องประมาณนี้ใช่ใช่ได้แล้วได้แล้ว <laughs> เฮ้ยจะได้กับเขามั่งไหมเนี่ยต้องตาแบบจิกจิกกัดกัดแน่ผมว่านะดูดิตาไหนจิกจิกกัดกัดมั้งนะ เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้เลยไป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 ทุกคนเก็บตังค์ตามพื้นเนี่ยเฮ้ยตังค์สีทองคืออะไรโอ้ได้15 เหรียญที่ผิวต้องคำๆแนวลิซ่าใช่ไหมคำๆประมาณไหนอันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันไป3 นาทีทุกคนผมว่าผมได้อยู่ว่ะ rockstar มันต้องถือกระเป๋าไหมว่าโอ้โหไม่ได้รู้อะไรเลยอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องอะไรบ้างนะนี่ธีมล็อกธีมล็อกต้องสีทองต้องหมูต้องหมู เด้ pop rock เว้ยแบบชาวล็อกอะ rockstar <laughs> ไม่รู้ด้วยว่าเรียกอะไร โอ้ยดูดีกระบังหน้ากระบังหน้าเขาเรียกอย่างนี้ป่าวะ เฮ้ยดูดีดู <laughs> เฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะทุกคน รองเท้ามันต้องยังไง รองเท้าดิรองเท้ามันต้องยังไงวะ rockstar เนี่ยนี่เหรอใหญ่ๆอะนะแขนมันโล่งไปอะต้องมีอะไรดิเขาถือกระเป๋ากันไหมวะ rockstar เนี่ยถือกล้องเหรอนี่ใช่หรือทุกคนดูดีนะผมว่า อยากให้หาเหรออยากหาอะไรติดแขนน่ะ อยากหาอะไรติดแขนน่ะโธ่สร้อยเหรอ อุ้ยนี่สร้อยดูดี ผ้าคลุมโอ้ผ้าคลุมไม่เอาเลยบังสร้อยแล้วหมดทุกคน1 นาทีครับผมคุณเตรียมโชว์ตัวหรือยังนี่กำไลข้อมือนี่ดูดี rockstar มันต้องมีอะไรผมดูดีมากเลยเนี่ยโอ้โหนี่แบบไปประกวดนางแบบนี้ได้ที่1แล้วมั้งเนี่ยทุกคน ผมต้องแต่งอะไรเพิ่มอ่ะผมว่าผมดูดีมากเลยนะเนี่ยแบบเชงกระเดะ <laughs> rockstar เขาใส่หูฟังเหรอวะ มันเป็นยังไงวะ โอ้โหนี่เชื่อป่ะในหัวตอนนี้นึกแต่ภาพหน้าพี่ลิซ่าเนี่ย3 วิโอ้ยไม่ทันแล้วน่าจะได้แค่เนี้ยมาดู มา ดูดิจะเสร็จตั้งแต่ตาแรกไหม โอ้โห เจ๊แกมาโหดเลยป่ะ จริงๆเราก็ไม่โหวตก็ได้นะแล้วเราก็ชนะไปเลยอะ <laughs> ไม่น่าเกลียดเอ้าไม่ทันเฮ้ย rockstar อะไรนี่ไม่ใช่ rockstar วันนี้ธรรมดาเกินเอาไป1พอครับเจ๊คุณเจ๊เราสามารถกดโพสท่าตรงนี้ได้นะทุกคนผมรู้สึกว่า rockstar มันต้องดำๆวิ่งวับวิ่งวับอ่ะอันนี้ที่ผมคิดนะทุกคนอันนี้ได้ป่าววะอันนี้ผมให้แล้วกันผมให้3อ่ะผมไม่แน่ใจใช่ rockstar ไม่ได้นี่ให้4ไปแล้วกันเจ๊ จริงๆเราจะไม่ให้ก็ได้นะแล้วคลิปนี้ก็จบเลยเนี่ยเฮ้ยถึงตัวเราแล้วทุกคนนี่ อย่างดี จ้าบ่าวจ้าบ่าวดูติดสร้อยคอบาร์บี้บาร์บี้ใช่ป่าวะเฮ้ยโพสท่าตรงไหนเจ๊ นี่โพสท่าตรงไหนเร็วๆนี่มันโพสท่าได้ทุกคนเพียวบาง นี่ <laughs> จะรอดบ่อยเนี่ยผมเนี่ยโอเคทุกคนก่อนจะไปดูกันต่อเนี่ยผมมีเรื่องมานำเสนอนะครับผมมี live stream ช่วงเย็นทุกวันนะครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับผมซึ่งวันไหนที่ผมไม่ได้ live stream เนี่ยผมจะแจ้งไว้ใน Discord นะครับผมซึ่งทุกคนสามารถเข้า Discord ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมเข้าไปก็พิมพ์อย่างสุภาพนะครับส่วนใครที่อยากสนับสนุนช่องเรานะครับผมก็มีพวก Pop Mart art toy ทั้งหลายนะครับผมพวก Marvel Iron Man Star Wars อะไรทั้งหลายนะครับผมแม้กระทั่ง Baby Three Labubu อะไรทั้งหลายที่แบบดังๆนะครับผมทุกคนสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมเลื่อนดูที่หน้าเฟซชอบตัวไหนก็สั่งซื้อได้เลยนะครับดูกันต่อเลยไม่ติดเราไม่ติดนะทุกคนเราได้ที่6อ่ะ ผมว่าเราก็แต่งตัวสไตล์แบบออกแบบมาจากลิซ่าเลยดูดิ เราไม่ติดได้ไงอ่ะอันนี้เด็กในช่องนี่หว่าโอ้โหเอาไม่เอาจานเอาจานเอาตาโอ้โหถ้าแฟนผมไม่ขอแบบนี้เนี่ยผมคงไม่เล่นแน่นอนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวถอดออกก่อน เผื่อตาหน้าเล่นเนี่ย
2,000 years later.
ธีมครั้งนี้เป็นนักออกแบบแฟชั่นทุกคนอันนี้ผมนึกภาพในหัวออกนะเดี๋ยวผมไปแต่งให้ดูกันอย่างแรกมันต้องแบบสไตล์คุณนายใช่ไหมภาพในหัวผมนี่คืออควาแมนเลยมีธีมชมพูแบบสวยๆไหม นี่ลายตารางหมากรุกนี่เอ้ยไม่สวยว่ะนี่เอ้ยผมนึกภาพในหัวออกแล้วทุกคน ต้องแต่งแบบ get ป่ะคุณนายอ่ะต้องแต่งดูดีหน่อยอะครับคุณนายต้องแบบขาวๆโจ้เลยนี่ขาวโจ้ ประมาณนี้นะกันนะทุกคนต้องหน้าตาดุๆหน่อยคุณนายต้มหูใหญ่ๆอันนี้ผมที่ผมนึกออกนะต้องผ้าพันคอด้วยนี่อันนี้ได้อยู่เนี่ยสีแดงเลยแล้วกันผมว่าดูดีอยู่นี่เอามาคาดเอวไว้และกางเกงมันต้องแบบว่า คุณนายอ่ะคุณนายหรูๆอ่ะหรูๆหราๆนี่กระเป๋าต้องแบบกุชชี่ <laughs> ผมก็สรรหาคำพูดจริงๆเลยผมไม่รู้จักสักอย่างเลยเนี่ยเอาตรงๆเลยสีสดๆสีชมพูนี่ <laughs> กูตกรอบแน่ <laughs> เอามาจากหนังหมดเลยเนี่ยที่นึกในหัวออกเนี่ยใส่กระบังหน้าเยอะๆอ่ะนี่ ดูดีอยู่ดีดูดีอยู่ แล้วเราต้องแต่งหน้าแบบว่าหน้าดุๆอ่ะทำไมผมเป็นอะไรกับหน้าดุนักหนาวะนี่ <laughs> <laughs> ปากอย่างโตเลยนี่น้อง FC ในช่องแน่เลยเนี่ยเดินมาขนาดเนี้ยเนี่ย Y12 เนี่ยเฮ้ยไม่ใช่สีนี้ดิสีไหนวะนี่ทุกคนนี่ <laughs> อย่างฮาแล้วต้องถือโทรศัพท์ไปเครื่องหนึ่งเฮ้ยไม่ต้องถือน้ำนี่ <laughs> โคตรเท่ทำได้ไงเนี่ย เขินว่ะ <laughs> ลายสีดำก็สวยนะจะว่าไปอ่ะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ20 วิอันนี้ เฮ้ยยังดูดี เฮ้ยเปลี่ยนสีผมทันป่าวะ17 วิอยากใส่ผมเพิ่มอะมีอะไรอีกอะเฮ้ยดูดีเนี่ยผมว่าเราต้องได้แล้วล่ะอะทุกคนดูผมแต่งตัว โอ้นี่อะไรเนี่ยเป็นเต้นบัลเล่ถ้าไม่ผ่านนะคลิปหน้าผมจะเอาแฟนผมมานั่งเล่นโชว์เลย <laughs> เฮ้ยเขาแต่งคุณนายออกนักออกแบบแฟชั่นเว้ยเอาไป2 ดาวพอผมว่าเราแพ้แล้วเพราะว่าเราโหวตให้เขาเยอะด้วยนะครั้งนี้ไม่โหวตซะเลย <laughs> ผมอ่านธีมผิดป่าวะหรือว่า Roblox มันแปลให้ผมผิดนักออกแบบแฟชั่นต้องเป็นคุณนายเลยไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่แบบคนเดินแฟชั่นนี่ ผมคิดผิดป่าวะเนี่ย นี่มันต้องประมาณนี้เนี่ยภาพในหัวผมแนวๆนี้เลยโอ้เราโหวตให้เขาเยอะเราก็แพ้เอาไป2ไป <laughs> เฮ้ยมาแล้วหมีสุวัฒน์นี่มันต้องถือน้ำข้างหนึ่งเว้ย นี่ท่า28 <laughs> นี่หุบขาหุบเข้านี่ดูว่าชุดแบบยืดหยุ่นนะชุดยืดหยุ่น นี่ชุดยืดหยุ่นนะคะ นี่ก่อนออก <laughs> ต้องได้แหละมันต้องได้โอ้พวกนี้ธรรมดา เราออกแบบขนาดเนี้ยหัวกันออกแบบเว้ยธรรมดาเกินไม่มีถือของอะไรแบบพ็อปเข้ามาเลยอะ คิดดูโอ้อะไรเนี่ยนี่บาร์บี้มาเลยอะ อันนี้โมตัวเลยอะทุกคนโอ้นี่แฟชั่นประเภทไหนไปแสดงละครไปนะหนู <laughs> โอ้พูดแสดงเลยโทษ <laughs> เฮ้ยนี่เด็กในช่องโอ้โหแต่งมาเป็นนางเงือกเลยเอาพี่ไอ้น้องสามก็ได้ <laughs> นี่หมุนโชว์ด้วย โอ้โหเดินกระโปรงเปิดมาไอ้หนู <laughs> เฮ้ยมาเล่นท่าเยอะไว้นี่เอาไป2ไม่ได้ติดตามช่องหมีสุวัฒน์ไม่ได้ให้3นี่กระเป๋ายังแข็งกระเป๋านึกว่าคอน โอ้อะไรวะ อะไร ไอ้บาร์บี้ชนะได้เนี่ยโอ้ยได้ที่5แพ้ได้ไงวะหรือว่าเราดำมืดไปอ่ะโอ้ ชีวิตโอเคครับท่านผู้ชมผมอาจจะเล่นยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะพอดีว่าแบบหัวแฟชั่นมันยังแบบไม่ค่อยจะตื่นนะ <laughs> ผมต้องไปดูแฟนผมเล่นนะว่าเขาทำยังไงให้ได้ติด top 3เลยนะเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยใครที่ชอบคลิปนี้ใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยออกแบบแฟชั่นก็สามารถเล่นกันได้นะครับผมถ้าชอบคลิปของผมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องหมีสุวัฒน์กันหน่อยนะครับผมถ้าเกิดมีโอกาสผมก็จะเอาแฟนผมมานั่งเล่นนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมบาย